สวัสดีครับผมร้าน Khompet นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ชุดระบบสายไฟนะครับของฮีโน่นะครับส่วนมากมีปัญหาเรื่องฮีโน่นะครับ ฮีโน่จะมีแต่สองตัวนะครับ พอดีลูกค้าเข้าทักเข้ามาถามว่า แต่แต่มันใส่แล้วมันมันมาบ้างไม่มาบ้างนะครับไม่ได้ใส่กล่องสามชานะครับก็คือรอรอบนะครับ คือปกติฮีโน่จะมีแต่สองตัวนะครับ สังเกตดูผมจะดึงสายสองเส้นเลยนะครับเนี่ย เนี่ย ชุดคิดผมถ้าซื้อไปคือไม่มีปัญหานะครับแต่ส่วนมากจะไปต่อเองนะครับซื้อแต่ผมแล้วไปต่อเองนะครับ คือดึงไฟมาให้มันเป็นสองเส้นนะครับ แล้วอีกอย่างปัญหาเรื่องเรื่องไฟนี่บอกต่อดีแล้วต่อดีแล้วคือข้อต่อก็สำคัญนะครับเนี่ย สังเกตดูงานผมมันจะไม่หลุดนะครับ ปกติที่ผมเห็นใส่กันมาก็คือ จับนิดเดียวก็หลุดออกแล้วนะครับผม ข้อต่อก็สำคัญนะครับ บางทีไปโทษแต่แต่ นะครับอีกสำคัญอย่างหนึ่งก็เรื่องสายไฟนะครับ ดูสังเกตสายไฟผมก็จะ มันจะเป็นทองขาวนะครับ สายเส้นใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปอกให้ดูนะครับจะไม่มีปัญหาเรื่อง สนิมทองแดงนะครับถ้าพูดง่ายๆนะครับจะไม่เป็นขี้กัง เอ่อถ้าคนเล่นระบบไฟ ดี ซี ระบบโซลาร์เซลล์จะรู้นะครับผมเล่นมาแล้วนะครับ เนี่ย สาย จะไม่เหมือนเอ่อพวก ไฟบ้านนะครับไฟบ้านจะเป็น เอ ซี นะครับจะไม่เกิดสนิมนะครับจะไม่เกิดสนิม จะไม่เกิดสนิมทองแดงนะครับส่วนมากสายไฟทั่วไปก็จะเป็นทองแดงนะครับ ถ้ามันโดนอากาศโดนไฟวิ่งมากๆมันก็ ไฟมันวิ่งไม่สะดวกนะครับเหมือนรถนะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าสายไฟดีก็เหมือนทางดำนะครับสายไฟไม่ดีสายไฟเส้นเล็กก็เหมือนทางขี ทางลูกรังทางหินแห่นะครับไฟมันก็วิ่งไม่เร็วนะครับแต่มันก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็เป็นฮีโน่อีกอย่างลูกค้าไม่รู้ว่าต่อดึงสายไฟมาสองเส้นเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นชุดคิดของผมไม่มีปัญหานะครับดึงมาสองเส้นนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ซื้อ ซื้อไปแค่ชุดแรกนะครับ ซื้อไปแค่อ่า ซื้อไปแค่ชุดไอ้สามทางแต่เดิมนะครับไม่ต้องตัดสายไฟนะครับ ทีนี้ลูกค้าอยากเล่นกล่องสามช่าไม่ให้มันรีลีก็ ก็มาซื้อแยกนะครับแล้วก็ชุดของผมจะถอดได้นะครับนี่แม่บ้านก็จะถ่ายคลิปให้ดูวิธีการติดตั้งนะครับ คือซื้อไปถ้าลูกค้า มีชุดนี้แล้วก็ซื้อไปอัปเดตได้นะครับเป็นสามช่านะครับเป็นกล่องกันรวนแล้วก็ สับเร็วแล้วก็ผ่านสามช่าเร็วนะครับ คือเรื่องสายไฟปัญหามันเยอะนะครับ บางทีเราใส่ใช้สายเล็กสายอะไร แล้วก็ข้อต่อไม่ดีอย่างเงี้ย ไฟมันก็จะวิ่งไม่สะดวกนะครับ แล้วอีกอย่างฮีโน่มันมีชุดสายไฟสองเส้นนะครับ ถ้าตัดถ้าตัดก็ต้องดึงสองเส้นเลยนะครับ แล้วก็ ของผมมันจะเป็นยี่สิบสี่เลยนะครับ ถ้าเป็นยี่สิบสี่ แล้วก็จะมีสิบสองนะครับ สั่งตาม ส่วนมากร้านทั่วไปเขาก็จะขายแต่สิบสองโวลต์นะครับ สิบสองโวลต์ข้อดีก็คือท่านไปต่อสายไฟเส้นเดียวบางทีมันก็มาเร็วทันใจนะครับ แต่ข้อเสียคือถ้าไปแค่ แค่ใส่กล่องสามช่านานๆ มันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ แล้วก็จะพังเร็วนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้มีกล่องสามช่านะครับ ถ้ามีแต่ตัวเดียวผมก็แนะนำเป็นยี่สิบสี่เลยนะครับ แต่ถ้า ไม่กลัวพังก็เอาสิบสองไปเล่นก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากเขาก็ ใช้กันแต่สิบสองนะครับ เจ้าอื่นๆเขาไม่มียี่สิบสี่นะครับ เขาให้แต่สิบสองมาเลยนะครับ แต่บางคน ที่เคยเล่นเขาก็ ไม่กล้าใส่กล่องสามช่านะครับ เพราะว่ามันเสียเร็วนะครับ แต่ถ้าใส่ยี่สิบสี่มันก็ ยืดอายุการใช้งานไปอีกนะครับรถบรรทุก มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ถ้าเป็นผม ผมต่อให้ลูกค้าเป็นผมใส่แต่ถ้ามีแต่ตัวเดียวผมใส่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ใช้งานยาวๆปัญหาก็มีประมาณนี้นะครับ อย่างมาทำหน้าร้าน ลูกค้ามีชุดสายไฟมาแล้ว ผมไม่ได้ใช้ชุดเก่านะครับ ผมต่อให้ใหม่นะครับ ผมก็จะบอกแจ้งราคาก่อนนะครับ ถ้า รับได้บอกราคาไม่แพงก็จบๆนะครับ สับเร็วนะครับ เดี๋ยวมีคลิปขึ้นให้ดู นะครับ ผมจะไม่ใช้ชุดสายไฟที่ เอ่อ ร้านอื่นเขาต่อมานะครับ เพราะว่าผมเคยทำแล้วนะครับ มันเป็นปัญหาครับ บางทีแกะแกะดูสายไฟข้างในก็เป็นสนิมทองแดงแบบว่านะครับ พอเราไปใช้แต่เรามันก็ มันก็เสียชื่อไปอีกนะครับ ผม บางทีเราสับแล้วเราเรามีหน้าร้านนะครับ รู้นะครับ อย่างกล่องสามช่าผมก็ทำช็อตทำพังมาเยอะนะครับ มีหน้าร้านนะครับ ร้านผมนะครับ ถ้าให้ผมติดตั้งให้ก็ ผมก็จะรื้อใหม่หมดนะครับ ระบบสายไฟนะครับ ใครที่เล่นระบบสายไฟก็จะรู้นะครับ มัน มันต้องเริ่มต้นจากจุดนะครับ บางทีมาถามปัญหาเลยมันสำหรับผมผมหาสาเหตุให้ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะทำให้คร่าวๆนะครับ เพราะว่าท่านไปต่อเองนะครับ เดี๋ยวถ้าซื้อชุดคิดไปเลยมันก็จบนะครับ ปัญหา ชุดคิดผมก็มีขายนะครับ แต่ ถ้าท่านไปตัดต่อสายไฟรถเดิมๆแล้วก็แนะนำต่อให้มันคืนมาให้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยทำชุดคิดตัวนี้ออกมานะครับ ไม่ต้องไปตัดต่อ ไม่ต้องไปตัดสายไฟรถเดิมๆให้เสียประกันนะครับ ก็คือของผมจะสมมติว่าไอ้นี่มันเป็นแต่เดิมก็คือถอดถอดสวิตช์เก่าออกเลย นะครับ ถอดสมมติว่าไอ้นี่มันเป็นรถเดิมๆนะครับ เสียบมาอย่างนี้ก็ถอดออกนะครับ ถอดออกเลยนะครับ เนี่ยจะแน่นมากนะครับของผม แล้วก็การย้ำสายไฟผมมันก็ มีสูตรย้ำนะครับ ถอดออกมาอย่างนี้แล้วก็เอาสายที่ผมให้ไปนี่เสียบตรงนี้นะครับ เสียบตรงที่ถอดออกนะครับ แล้วก็ ไอ สายที่ผมให้ไปก็ไปเสียบใส่แตเดิมนะครับ มันจะง่ายมากนะครับ ถ้าซื้อไปแล้วจะเห็นของนะครับ การต่อระบบสายไฟผมผมก็มีสูตรนะครับ ผมก็ ไปทำมากับระบบแก๊สนะครับ ระบบแต่ก่อนผมก็ไปติดระบบแก๊สรถยนต์นะครับ การเข้า ท่อหดผมไม่มีผ้าเทปนะครับ ผ้าเทปมันมันก็ดีนะครับ แต่ว่า ถ้าอากาศมันเข้าไปได้นะมันสายไฟทองแดงนะมันก็มีปัญหานะครับ คือรถเดิมๆเขาก็ มันก็เป็นสายไฟทองแดงนะครับ ส่วนมากเพราะว่า สายไฟ ชุบนิกเกิลราคามันก็จะตึงขึ้นมานะครับ แต่ว่าไฟมันก็จะเร็วกว่านะครับ